ครับผมสวัสดีครับผมสุใจส่งทั่วไทยรายงานตัววันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกร มาติดตาม แตงกวา แตงกวาที่ฉีดโสมแดง ครับผมอันสวนนี้คือสวนของภูไทยครับมาดูครับทุกท่านมาดูครับนี่ ทุกท่านเห็นไหมครับดูแตงนั่นครับออกดอกครับนี่ครับ และครับดูสังเกตครับนี่ช่อ ลูกจะออกทุกข้อครับสังเกตดูครับนี่ครับ เนี่ยครับ แตงต้องเก็บไปแล้วครับสิบวัน เนี่ยครับดูครับ เนี่ยครับดูดูดอกครับโน่นนู่นครับออกทุกข้อครับ เห็นไหมครับแขนงจะแตกดีมากครับนั่นตบครับดูแขนงครับ นี่เห็นไหมครับ ดูนี่ครับดู ครับอันนี้อยู่ แถวนาเลิกครับ เนี่ยครับออกทุกข้อดูชอบโน่นเนี่ย ดูยอดครับ นี่ยอดเดินดีครับ สังเกตดูใบครับ เขียวเปิดครับนี่นะครับเขาว่าเขียวเปิดเขียวเปิดนะครับ ดูนี่ครับดูลูกครับทุกข้อครับ ครับโสมแดงเพราะ ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืช เห็นไหมครับ เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ทำให้ดินสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พืช เจริญเติบโตไว นี่นะครับดูใบสังเกตที่ใบครับใบเขียวเงาใบหนา ลูกออกทุกข้อครับดูครับโน่น เห็นไหมครับข้างในหมุนเลยครับโน่นครับ สุดยอดไหมครับ เนี่ยครับเราปลูกทั้งทีครับให้มันมีคุณภาพต้นทุนต่ำ แต่ผลผลิตมีคุณภาพครับ ดูครับโน่น อันนี้เจ้าของสวนนอนนิ่งครับเพราะตื่นดึกครับ ตื่นดึกแล้วเก็บกว่าจะเสร็จครับ นี่นะครับดูครับเป็นไงครับ ครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ อันนี้ครับของจริงครับนี่ครับ ดูนะครับทุกข้อครับ ครับผมเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ช่วยฟื้นฟูดิน ปรับสภาพดิน ย่อยสลายวัชพืชใต้ดินนะครับอันนี้ทำให้ดินเตยร่วนทำให้รากเดินดีรากกินอาหารได้ไกลดูดซับสารอาหารได้ไกล พืชก็เจริญเติบโตไว ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตครับท่านใดสนใจโทรครับ